ทริปวันนี้ผมจะพาทุกคนมากันที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ถ้าใครเคยมาก็คงจะคุ้นเคยกับริมโขง วัดพระธาตุผาเงา ซึ่งเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของที่นี่ และวันนี้ยังมีอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ทุกคนได้มา เป็นหนึ่งชุมชนเล็กๆ ที่ยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมไว้อย่างเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร วัฒนธรรม ถ้าพร้อมแล้วจะพาทุกคนท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถี หมู่บ้านสบคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายครับ โดยทริปนี้เราจะอยู่กันที่นี่ สอง วัน หนึ่ง คืน ช่วงที่ผมมาอากาศค่อนข้างที่จะหนาว เหมาะกับการท่องเที่ยวมากๆ พอมาถึงชุมชนก็พักให้หายเหนื่อย แล้วมาแผนท่องเที่ยวกันต่อครับ เสร็จแล้วก็มาดูเมนูอาหาร ซึ่งเป็นเมนูที่เราจะได้ทานกันตอนกลางวัน เป็นเมนูพื้นบ้านจากสปปลาว บอกได้เลยเห็นเมนูแล้วหิวข้าวขึ้นมาทันที จากนั้นก็พร้อมขึ้นรถซาเล้งคู่ใจ โดยเราจะพาทุกคนท่องเที่ยวรอบหมู่บ้าน ตอนที่ผมมาชาวบ้านก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วครับจุดแรกเราก็จะพาทุกคนมากันที่วัดสองพี่น้อง ที่นี่ก็จะเป็นวัดเก่าโบราณ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของหมู่บ้าน ที่ยังหลงเหลือร่องรอยในอดีต ที่ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้บูชาสักการะกันอยู่ครับ โดยชุมชนนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะขับรถไปทางไหน ก็จะเจอแต่โบราณสถาน วัตถุโบราณ ที่ยังมีให้เราได้เห็น และอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นวัดพระธาตุเขียว จุดนี้ติดกับถนน ใกล้กับวัดพระธาตุผาเงา ที่นี่ก็ยังได้รับการดูแลและอนุรักษ์ไว้ มนต์เสน่ห์ของเมืองนี้จะบอกว่าสวยมากๆ ใครที่มีโอกาสผ่านมาแถวนี้ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชม ช่วงเช้าอีกหนึ่งจุดก็จะพาทุกคนมาบ้านไร่สบายดี ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่สวนผักและดอกไม้ ใครที่มาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเหงา เพราะกิจกรรมที่นี่มีเยอะมากเลยครับโดยแต่ละช่วงก็จะปลูกดอกไม้และผักตามฤดูกาล ทุกคนที่มาที่นี่สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ หรือจะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ สวนผัก ไฮไลท์ที่นี่ก็จะเป็นสะพานแขวน อย่าลืมแวะถ่ายรูปกัน อันนี้ก็จะเป็นเมนูมื้อเที่ยงของวันนี้นะครับ จะบอกว่าเตรียมไว้เยอะขนาดเลย เดี๋ยวมาพอกันครับว่าหน้าตาจะเป็นจะได
อันนี้พริกหอมปลาเขามาตำน้ำพริกเป็นแจ่วปลาซาปีลาวเนาะคือออล่ามลาว
โดยทุกเมนูกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาช่วยพัฒนาเป็นสำรับอาหารพื้นถิ่นสำหรับนักท่องเที่ยวตามโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชน OTOP นวัตวิถี ตามแนวคิด
บินที่น้องจะพาไอ้บินเวินฟ้
อินท้องถิ่นอินนวัตวิถี
เออเออเออแกม แกมแกมไม่ไป
หากอ้ายได้เมียบ้านไกลก็อย่าสุไล
นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เคยมาใช้ชีวิตแบบนี้ คนที่นี่เป็นกันเองมากๆเลยครับ ส่วนเมนูที่ทำตอนนี้ก็จะเป็นขนมหัวงอก ทุกเมนูที่นี่ก็จะออร์แกนิกทำเองทุกขั้นตอน และนี่ก็จะเป็นหน้าตาขนมหัวงอกของคนที่นี่ ส่วนเมนูเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำย่านางแดง เมนูนี้ช่วยได้หลายโรค เผลอแป๊บเดียวอาหารกลางวันที่เตรียมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ละเมนูน่ากินมากๆ บอกได้เลยว่าเด็ดทุกเมนูแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเมนูยำหัวปีจัดจานมาแล้วน่ากินมาก และนี่ก็จะเป็นหน้าตาอาหารทั้งหมดของเรา โดยช่วงเช้าก็ขอตัวทานข้าวกันก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายมีกิจกรรมอีกเยอะ โดยช่วงบ่ายก็จะเป็นการทำกิจกรรมของชุมชน โดยผลงานชิ้นนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเด็กลาว เป็นการผสมผสานงานศิลปะภูมิปัญญาของชาวบ้าน โดยเอาเศษผ้าทอบ้านสบคำมาประยุกต์กับงานถักโครเชต์เกิดเป็นตุ๊กตาผ้ารีไซเคิล และที่นี่ยังมีกระเป๋าถักทอที่นำไปส่งขายข้างนอก ส่วนใครที่อยากเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถแวะเข้ามาได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อสำหรับชุมชนนี้ก็คือ การทำสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่นยาดม ยาหม่อง สมุนไพรต่างๆ ที่ได้ทำขึ้นมา ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่ สินค้าทั้งหมดก็จะวางจำหน่ายที่วัดพระธาตุผาเงา สามารถซื้อไว้เป็นของฝากได้ วันที่สองก่อนจะกลับ อย่าลืมแวะวัดพระธาตุผาเงา โดยชาวบ้านจะรวมกลุ่มทอผ้ากัน ผ้าทอที่นี่ก็จะมีเอกลักษณ์ลายเชียงแสน ซึ่งสมัยนี้หาดูได้ยาก และตรงนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ผ้าทอ ของเก่าโบราณที่ยังมีให้เห็นอยู่ ส่วนใครที่อยากเข้ามาเที่ยวมาศึกษา ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับ ปิดท้ายก็มากราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุผาเงา ใครที่มาเที่ยวเชียงแสน อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรนะครับ และก่อนจะกลับอย่าลืมขึ้นมาเที่ยวสกายวอล์กแนะนำให้มาเที่ยวช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดินจะสวยมากๆ วิวตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขง ถัดไปก็จะเป็นเพื่อนบ้านสปปลาว ใครที่สนใจอยากจะ plan มาเที่ยว สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ชุมชนท่องเที่ยว OTOP YouTube นวัตวิถี และ Facebook OTOP นวัตวิถี แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ